สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Code Channel นะครับ อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ หรือว่าหมอแมนก็เช่นเคยนะครับ เราพบกันเป็นประจำนะ ก่อนอื่นนะครับถ้าหากท่านชื่นชอบการตรวจดวงนะครับ ภาพรวมดวงชะตาแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโชคลาภนะครับ การตรวจดวงทั่วไป หรือแม้กระทั่งเรื่องของเลขนำโชค หรือว่าเบอร์มือถือเลขมงคลนะครับท่านก็สามารถที่จะกดติดตามกันเอาไว้นะครับหมอแมนขอเชิญชวนนะครับให้ท่านกดติดตามเอาไว้นะครับ แล้วก็กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่อง The Magic Code นะครับแล้วก็ฝากเข้าไปติดตามในแฟนเพจ Facebook นะครับชื่อว่า The Magic Code ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นี้เลยนะครับในเพจก็จะมีเรื่องของตัวเลขไม่เป็นเลขนำโชคนะครับหรือว่าเลขเบอร์มือถือนะ เลขเด่นประจำวันมีเสิร์ฟให้ทุกวันด้วยนะครับแล้วก็พิเศษสุดนะครับ ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของตัวเลขนะซึ่งเป็นเลขแบบนำโชคเลยสลากต่างๆนะก็สามารถแอดไลน์เข้ากลุ่มนะครับ เป็นไลน์แอดมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับตามไลน์ ID ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เข้ากลุ่มไปแล้วจะเป็นกลุ่มส่วนตัวนะครับกลุ่มลับนะฮะ <laughs> ก็จะมีแอดเข้าไปปุ๊บนะครับก็จะมีแอดมินคอยดูแลนะครับแจ้งกับแอดมินได้เลยว่าต้องการเข้ากลุ่มเข้าไปที่ LINE แอดก่อนนะครับแล้วก็แจ้งกับแอดมินว่าต้องการเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งขั้นตอนนะครับในการที่จะเข้ากลุ่มฟรีนะครับไม่มีเสียค่าเข้ากลุ่มแต่อย่างใดนะครับก็เข้าไปพูดคุยกันเป็นกัลยาณมิตรกันนะครับครับคลิปนี้เรามากันที่ราศีธนูนะครับหรือว่าลัคนาราศีธนูนั่นเองนะครับก็ก่อนอื่นนะต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะหายไปนานหน่อยนะครับเนื่องจากภารกิจหมอแมนเยอะมากๆเลยนะครับ คิวดูดวงก็เต็มทุกวันนะครับแล้วเต็มไป 3-4 วันนะฮะต้องนัดล่วงหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะพักไปก่อนนะฮะเรื่องคิวดูดวง เพราะว่างานเยอะมากเลยนะครับ ในเรื่องของการวางเบอร์มงคลด้วยนะครับก็อาจจะมาช้าหน่อยแต่ก็มันรู้สึกว่าไม่มาไม่ได้นะฮะรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งทำดวงรายเดือนมาเนี่ยครึ่งหนึ่งอ่ะ6ราศีอ่ะนะครับ6ราศีแล้วก็อีก6ราศีเนี่ยไม่ได้ทำมันก็รู้สึกผิดนะฮะก็เลยอดไม่ได้ที่จะมาพบเจอกันนะครับในคลิปนี้ก็เป็น คลิปของชาวราศีธนูนะครับแน่นอนชาวราศีธนูนะมีเรื่องให้พูดนะฮะมีเรื่องให้พูดเยอะเลย อันดับแรกก็คือวันที่17ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ดาวเสาร์ที่ทับลัคนาราศีธนูอยู่เนี่ยนะครับ จากที่เคยโคจรถอยหลัง วันที่17ที่ผ่านมาเนี่ยดาวเสาร์โคจรเดินหน้า ธนูก็คงจะคิดว่าแล้วดาวที่โคจรเดินหน้าดาวเสาร์ที่ทับลัคนาอยู่เนี่ยจะมีผลอย่างไรนะครับอันดับแรกเลยนะครับ เรื่องของการเงินที่ มันเคยติดขัดนะครับหรือว่า มันเคย อยากจะได้แล้วก็ไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยเคยต้องรอ มันเคยล่าช้านะครับการเงินคุณจะดีขึ้น ข่าวๆในเรื่องของการเงินนะครับจะดีขึ้น เงินที่รออยู่มีโอกาสที่จะได้มีโอกาสที่จะไม่ต้องรออีกแล้วนะครับแต่รอดาวขยับอีกนิดนึงวันที่21นะซึ่งณขณะนี้ก็น่าจะขยับแล้วนะครับที่หมอแมนอัดเนี่ยวันที่21พอดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีคือดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเดินหน้า นะ เริ่มมี power มีแรง นะครับมีอำนาจในการต่อรอง มีไอเดียนะครับมีความเข้มแข็งมั่นคง ดาวเป็นเกษตราธิบดี และดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจริญพันธุด้วยนะ แสดงว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวนะครับก็ดีขึ้น ในเรื่องของทรัพย์สินบ้าน รถยนต์ที่อยู่อาศัยก็ดีขึ้นใครกำลัง อยากหาซื้อบ้านอย่างเงี้ย ก็มีโอกาส ที่คุณจะซื้อได้ในช่วงนี้นะครับ ว่าดาวแห่งการขอสินเชื่อเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับธนาคาร ก็เป็นเกษตรอยู่แล้วโคจรเดินหน้าด้วยแน่นอนครับการเงินของคุณก็ดีขึ้นด้วยนะครับเนื่องจากอิทธิพลของดาวเสาร์นะซึ่งเป็นดาวเจริญการเงินเนี่ยก็จะโคจรเดินหน้าเหมือนกันนะครับแต่เขาดีขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับแบบว่า มันไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะหมดในเรื่องของภาระนะครับ <laughs> การปลดเปลื้องไปผมคิดว่ายังไม่ได้หมดเพราะดาวเสาร์เองก็แปลว่าภาระนะครับอาจจะเป็นภาระหนี้สินผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับหรือว่าเป็นภาระหนี้บัตรเครดิตนะหนี้ที่ หนี้อะไรก็ตามนะครับที่เราเป็นหนี้เขาอยู่นะ หรือบางคนอาจจะไม่ได้เป็นหนี้บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการแบกรับภาระแทนคนอื่นนะครับเช่นการดูแลครอบครัวแบกรับภาระนะครับบางทีคนที่เป็นสามีภรรยาตกงานเป็นแม่บ้านคุณก็ต้องแบกรับภาระที่ต้องดูแลทั้งภรรยาทั้งลูกนะครับหรือ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับบางคนนะครับเป็นสุภาพสตรีแล้วสามีตกงานอย่างเงี้ยคุณต้องแบกรับภาระแทนอย่างเงี้ยครับมันมีหลากหลายมีมากมายหลายปัจจัย นะครับแต่ว่าในเกณฑ์การเงินมันดีขึ้นนะฮะแต่ดีในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ได้กังวลนะฮะความกังวลในเรื่องของการเงินเรื่องของรายได้ยังมีอยู่พระเกศเองก็อยู่ในเรื่องการเงินพระเกศเนี่ยแปลว่าความวิตกกังวลด้วยนะครับ เพราะนั้นก็ แบ่งรับแบ่งสู้นะสำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีธนูแต่ว่าค่อนไปในทางที่ดีนะครับ ในส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะครับเรื่องราวความรักเนี่ยผมมองว่าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ ดาวพุธดาวคู่ครองเนี่ยดาวปัตตนิเนี่ยก่อนหน้านี้ก็อยู่กัมมะใช่ไหมครับอาจจะได้การมีการคุยเรื่องงานนะเรื่องชีวิตนะครับอนาคตจะเป็นอย่างไร มีการพูดคุยกันนะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้ว นะครับเดี๋ยวพอวันที่19เนี่ยดาวพุธก็เข้ามาเป็นลาภะแล้วตรงนี้ก็ถือว่าได้ผลดีนะครับพอพุธเนี่ยเข้ามาเป็นลาภะปุ๊บเขาโยกกับดาวเสาร์เป็นคู่สมผล แสดงว่าคุณมีโอกาสที่จะ ได้เงินที่คุณรออยู่นะครับเงินที่รออยู่เนี่ยจะสำเร็จ หรือว่าเรื่องของเช็คต่างๆสัญญาที่คุณจะทำเนี่ยมันทำให้คุณเซ็นแล้วปุ๊บทำให้คุณได้เปรียบ มีการเซ็นแล้วแบบได้เงินนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับดาวพุธก็มาเหมือนมาช่วยดาวเสาร์อีกทีนึงนะครับได้เป็นคู่ดาวแห่งความสำเร็จนะครับ แล้วก็จะดีอย่างนี้ไปจนถึงช่วงประมาณวันที่9ตุลาคมเลยนะครับเดี๋ยวพอวันที่10ตุลาคมเนี่ยดาวพุธก็จะ ถอยนะครับเข้าไปสู่ในเรือนกัมมะก็ไม่ได้เสียหายก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับเรื่องคู่ครองเรื่องคนรักก็ถือว่าดีอยู่ใครทำธุรกิจร่วมกันกับแฟนเนี่ยช่วงนี้ก็จะมีการระดมสมองออกไอเดียนะครับที่จะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ออกไอเดียที่จะ แก้ปัญหาออกไอเดียที่จะขยับขยายธุรกิจการงานนะครับตรงนี้ทายดีนะครับตรงนี้ทายดีไม่ได้เป็นสิ่งที่เสียหายแต่อย่างใด นะครับ ส่วนคนโสดนะส่วนคนโสดเนี่ยผมมองว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ว่ามันต้อง ช่วงปลายเดือนหน่อยนะครับช่วงปลายเดือนคือ29เลยนะสิ้นเดือนเลยนะครับแต่ถ้าช่วง ระหว่างนี้นะครับยังอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยยังอยู่ในภพมรณะอยู่นะครับ บางทีเนี่ยคนโสดเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เจอคนถูกใจสักเท่าไหร่หรือเจอแล้วก็ เจอแล้วนกอ่ะภาษาวัยรุ่นเจอแล้วนก ดิวไม่ได้ <laughs> นะฮะ ดิวไม่ได้ต้องรอช่วงปลายเดือนจริงๆอ่ะปลายเดือน29เนี่ยดาวศุกร์เนี่ยโคจรไปสู่พระ ถือว่าดีมีความก้าวหน้ามีความคืบหน้าเรื่องความรักและคุณจะเจอคนที่หล่อสวยด้วยนะครับ ก็เกณฑ์โดยทั่วไปผมมองว่าราศีธนูไม่ได้ขี้เหร่นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าดาวเสาร์ดาวพฤหัสบดีเนี่ยที่ทับลัคนาราศีธนูอยู่เนี่ยได้องค์เกณฑ์นะครับที่ชื่อว่านระเกณฑ์ นะครับนระสุริยะเรืองรังสีโสระชีวะมีถูกต้องนะครับ นระสุริยะเรืองก็คือถ้ามีดาวอาทิตย์นะหรือว่าโสระชีวะโสระคือดาวเสาร์ชีวะคือดาวพฤหัสบดีถ้ามีดาวเหล่านี้นะครับทับลัคนาในราศีมนุษย์ราศีมนุษย์ธนูหมายถึงว่าคนถือคันธนูนะครับ เพราะนั้นถือว่าได้องค์เกณฑ์ชั้นสูงนะยิ่งอันนี้เป็นองค์เกณฑ์ดาวจรถ้าเกิดว่าใครนะครับที่เกิดมาเนี่ยลัคนาราศีธนูเนี่ยเกิดมาแล้วมีดาวพฤหัสบดีหรือดาวเสาร์เนี่ยทับลัคอยู่แล้วนะครับ ช่วงที่ดาวพวกนี้ทับลัคซ้ำเดิมเนี่ยดวงคุณจะเจริญมากนะดวงคุณจะเป็นดวงพุ่งเลยนะครับใครก็จะทายว่าเสาร์ทับลัค เป็นพินทุบาทเนี่ยนะครับก็ทายไป <laughs> แต่ว่าหมอแมนทายดีนะครับทายดีเพราะว่าได้องค์เกณฑ์แต่ถามว่าเกณฑ์พินทุบาทมันมีอิทธิพลกับเราไหมมันก็มีนะครับแต่มันไม่ได้มากซะจนที่ว่าทำให้คุณไปต่อในชีวิตไม่ได้มันก็แค่มีปัญหามาก่อนมีเรื่องราวมาก่อนทำให้คุณต้องแก้ไขต้องปรับแก้ต้องตบซ้ายตบขวาทำให้คุณต้องเหมือนพัฒนาตัวเองนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะสำเร็จนะครับ เพราะนั้นภาพรวมไปในทิศทางที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับมีโอกาสได้ยานพาหนะใหม่ด้วยนะครับแต่อาจจะเป็นมือสองก็ได้นะครับ เป็นมือสองก็ได้และการขับขี่ยวดยานพาหนะระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า ดาว อังคารนะครับก็ตรีโกณกับดาวเสาร์อยู่เป็นคู่ศัตรู นะคู่แตกหักคู่อุบัติเหตุนะครับบางทีคุณต้องระวังเกี่ยวเรื่องของบุตรบริวารด้วยนะครับใครมีลูกน้องบริวารเนี่ยบางทีบริวารสร้างปัญหาให้ บางทีคุณอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือขัดแย้งติดขัดกับบริวารของคุณนะครับ มันเป็นเรื่องของบริวารล้วนๆล้วนๆเลยเพราะว่าในตำแหน่งปุตตะเนี่ยก็มีอังคารกับมฤตยูอยู่แล้วเป็นดาวแบบคู่เสียหายนะครับแล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยโคจรเดินหน้านะครับในเรือนของตัวคุณเองคุณเองก็มีความเครียดมีความอึดอัดมีความกดดันอยู่เหมือนกันอาจจะเรื่องหลายๆอย่างเรื่องเงินเรื่องอะไรนะครับแล้วก็มีเรื่องลูกน้องด้วยงั้นคนทำธุรกิจแล้วมีลูกน้องเนี่ยระมัดระวังนิดนึงนะครับหรือบางทีเนี่ยเรื่องร้ายๆอาจจะไม่ได้เกิดกับคุณแต่ไปเกิดกับลูกน้องคุณก็เป็นได้นะครับรวมถึงคนทำงานในองค์กรด้วยนะครับถ้าคุณมีผู้ใต้บังคับบัญชามีลูกน้องเนี่ยบางทีลูกน้องช่วงนี้สั่งงานแล้วทำไม่ได้ดั่งใจบางทีก็ทำแบบตะแบงทำแบบแหกกฎด้วยซ้ำไปแหกคอกนะครับไม่ค่อยเชื่อฟังนะเพราะนั้นก็ปัญหาเรื่องลูกน้องบริวารบุตรนะครับลูก เป็นทั้งหมดนะช่วงนี้ประคองไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวปลายปีรับรองว่าดีขึ้นปัญหาเรื่องบุตรบริวารนะครับจะเบาลงนะหายไปนะครับ ก็ในส่วน ในวันที่1ตุลานะครับในวันที่1ตุลาเนี่ย ผมมองว่านะครับผมมองว่าถ้าเกิดเป็นในเรื่องของโชคลาภถือว่าก็พอมีลุ้นอยู่ แต่ไม่ได้มากนะครับไอ้ที่ว่าพอมีลุ้นอยู่เพราะว่าคือดาวศุกร์เนี่ยจะยกย้ายเข้าตรงนี้นะครับวันที่29นะฮะวันที่29กันยา นะครับแต่คราวนี้เนี่ยงวดวันที่1ตุลาเนี่ย นับไปเลยฮะ1 2 3 4 5ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวโชคลาภเนี่ยก็ได้ไปตรีโกณกับดาวเสาร์เป็นคู่ดาวแห่งการเสียทรัพย์นะครับถามว่ามีเกณฑ์ได้ไหมมันก็มีเกณฑ์ได้ว่าศุกร์เนี่ยตรีโกณพฤหัสบดีคู่ทรัพย์คู่โชคแต่เขาก็ตรีโกณพระเสาร์เป็นคู่เสียทรัพย์นะเป็นดาวเสี้ยนศัตรูเช่นเดียวกันเพราะนั้นมันอาจจะไม่ได้มากฮะไม่ได้เด่นมากเท่าไหร่ได้แบบขำๆเล็กๆน้อยๆก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ถือว่าดูแถมให้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเจาะกันใน อีกคลิปนะอีกคลิปหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคลิปของ ดวงรายเดือนนะครับในเดือนตุลาคมรวมไปถึงคลิปโชคลาภด้วยเดี๋ยวก็จะมีมาเจาะกันอีกนะครับว่าคุณจะได้โชคลาภจากไหนอะไรยังไงนะฮะวันนี้ถือว่าน้ำจิ้มไปก่อนนะครับ เอาละครับก็ถ้าชาวราศีธนูชื่นชอบนะครับก็หมอแมนก็เชิญชวนให้กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆนะฮะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้หมอแมนลาไปก่อนสวัสดีครับ